สวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องพระไม่รู้ที่พระทั่วไป วันนี้มีพระไม่ดู10 องค์นะคะ องค์ละ200 บาทรวมส่งแล้วนะคะ ชอบองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ 0809314441 กันได้นะคะ องค์แรกก็จะเป็น พระขุดสะนะคะ พิมพ์เล็ก สวยค่ะองค์นี้พิมพ์ชัดนะคะ องค์ละ200 บาทรวมส่งแล้วนะคะ สนใจก็สอบถามที่เบอร์ 0809314441 กันได้นะคะ องค์ที่สองเป็นพระสมเด็จค่ะ อันนี้มีลักดำเก่าๆนะคะ มีคราบ ลักติดทั้งองค์นะคะ ค่ะองค์ที่สามนางพญานะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะคะ200เหมือนกันค่ะพระนางพญา สวยๆกันเลยค่ะ200 บาทราคาย่อมเยา นี้ พระสมเด็จวัดนกนะคะ พิมพ์ฐานบัว2ชั้น เป็นองค์เล็กๆสีดำๆ สวยพิมพ์คมชัดนะคะ องค์ที่ห้าเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ200ค่ะหลวงปู่ทวด สวยค่ะ พิมพ์คมชัดนะคะ สวย คอจะเอียงนิดนึง200ค่ะรวมส่ง องค์ที่หก เป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธานนะคะ อันนี้มีแบบ รอย ร้าวๆทั้งองค์เลยนะคะ ไม่ใช่รอยแตกนะคะอันนี้เป็นแบบ คล้ายๆลายกระเบื้องเนาะ สวยค่ะองค์นี้ เก่าๆสีเข้มๆสวยดีค่ะ องค์หนานิดนึง200 บาทรวมส่งมาเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นนางกวักนะคะ ข้างหลังปั๊ม เนื้อก็จะออกสนิมสนิมหน่อยนะคะนางกวัก200เหมือนกันค่ะนางกวัก พระไม่รู้ที่เนาะ ก็ชอบองค์ไหนก็ เลือกกันไปเลยค่ะองค์ละ200บาท องค์ถัดมาก็เป็นองค์ที่7แล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะองค์ที่7ไม่ทราบว่าเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ก็ผู้รู้ก็ดูกันเอาเองเนาะ องค์ที่9เป็นสมเด็จเหมือนกันค่ะพิมพ์3ชั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เนื้อแห้งเก่า ผงๆนะเป็น คล้ายๆเนื้อแห้งๆผงๆองค์นี้สวยว่ะเก่าเก่าด้วยสวยด้วย200รวมส่งเหมือนเดิมค่ะ องค์ที่10ของวันนี้ก็จะเป็น พระกิ่งนะคะ พระกิ่ง มีรูปประคำล้อมคล้องคอด้วยนะคะ ค่ะ200เหมือนกันค่ะพระกิ่ง ค่ะวันนี้ก็องค์ละ200บาท รวมส่งนะคะเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ EP นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ